อันนี้แอมรู้ไหมอะไรเนี่ย
ใส่ไก่เหรอคะ
ไม่ต้องพิเศษใส่ไข่ ขอแค่พิเศษใส่ใจก็พอแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาทำภารกิจข้างนอกนะคะ ก็ได้ถือคอนเทนต์ให้น้องๆดูเลยนะคะ ว่า 1 วัน 1 ภารกิจกับหมู่แอมเนี่ยทำอะไรบ้าง วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับหมู่ไอซ์นะคะ หรือว่าครูไอซ์นั่นเอง อันนี้ก็คือทีมงานของเรานะคะ ที่เราจะต้องทำงานวันนี้ร่วมกันนั่นเองนะคะ นี่คือตากล้องเนาะ อันนี้คือหมู่ไอซ์นะคะ เล่นกับไก่แล้วหนึ่ง เล่นหรือถ่ายงาน อันนี้ก็คือถ่ายงานค่ะน้องๆ ถ่ายงานอีกหนึ่งงานนะคะ เล่นกับไก่ นี่ก็คือตากล้องหมู่โจอี้นะคะ ดาวติ๊กต็อกอีกหนึ่งท่านนะคะน้องๆ อันนี้ก็ทำพิธีกรอินฟลูนะคะ ก็พี่ไอพูดอันนี้นะ แอมพูดอันนี้นะ โอเค โอเค สรุปแล้วก็คือพี่ไอก็ไม่ได้พูดอะไรเลยเนาะ หยอกหยอกหยอกนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการขั้นตอนในการผสมอาหารให้น้องไก่นะคะ ก็ว่ากันไปว่าเจ้าหน้าที่ว่า อันนี้ผสมอันนี้ อันนี้ผสมอันนั้น อันนั้นผสมอันนี้ แล้วก็ให้น้องไก่กินเลย ก็เขาก็ชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของหมู่แอมนะคะ เขาก็ให้เอาหญ้าเข้าไปในเครื่องนะคะ เพื่อปั่นหญ้าให้น้องไก่นะคะ ก็ปั่นเข้าไป ยึดๆเข้าไป ยึดเข้าไปนะ หมู่ไอก็นั่งรอนะคะ นั่งรอ รอกินหรือรอ <laughs> หยอกหยอกนะคะ โอเค หมู่ไอเขาให้กินข้าวค่ะ ไม่กินหญ้า หยอกหยอก <laughs> ภารกิจเราก็จะเริ่มจบแล้วนะคะ ก็มาเล่นติ๊กต็อกกันนะคะ
นี่ก็จบภารกิจนะคะ ทำงาน 1 วันเนาะ สำหรับหมู่แอมวันนี้ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะว่าจะพาไปไหนกันดี บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ